นมัสการครับ
นมัสการค่
นมัสการค่ะ
เจริญพร
ะ
แนะนำตัวหน่อยจ้าเป็นใครมาจากไหนบ้างเอ่ย
ค่ะ ชื่อสุกี้สุพรพิมลปานสุวรรณค่ะ มาจากกรรมการบริษัทนวัตกรรมสร้างสรรค์การศึกษาจำกัดค่ะหรือเรียกสั้นๆว่า Gap Teacher ก็ได้ค่ะ
Get Up Teacher
ค่ะ
ค่ะชื่อเมย์ค่ะนางสาวชนทิชาดีเกิดค่ะก็อยู่ที่พิษณุโลกค่ะก็เป็น partner กันกับบริษัทของพี่สุกี้ค่ะ
อืม
ครับ ชื่อพอลครับพรพรหมกรีดากรครับก็เป็นบริษัท Founder 29 นะครับก็ทำธุรกิจเป็นธุรกิจออนไลน์แล้วมีทั้งสื่อออนไลน์ e-learning แล้วก็ e-commerce ครับผม
อืม สาธุแล้วเป็นยังไงบ้างมาปฏิบัติธรรมใครชวนใครเป็นกัลยาณมิตรชวนมา
พี่สุกี้ค่ะ
ไปชวนเขาว่ายังไงบ้างจ๊ะ
ค่ะก็จากครั้งที่ผ่านมาได้มาปฏิบัติธรรมใช่ไหมคะเรารู้สึก มีคุณค่ามากก็เลยไปชวนด้วยการ มีโพสต์ใน Facebook แล้วก็ถ้าส่วนตัวเนี่ยทักไปหาหลายคนแล้วก็โทรไปเล่าธรรมะที่พระอาจารย์ให้มาค่ะจากครั้งที่แล้ว
อืม
ก็เล่าแล้วก็คือเหมือนกับเราเองอ่ะมาจากทางโลกแล้วทำธุรกิจมันมาเยอะแล้วพอมีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาจนไม่ได้วางหรือแบบให้ตกตะกอนนะคะก็เลยมองว่าตรงเนี้ยถ้าเราได้บอกหลายๆคนอ่ะจากการที่บางทีเขาอยู่ด้วยครอบครัวหรือการทำธุรกิจที่มีปัญหาอะไรเงี้ยพอได้มาตรงเนี้ยจะดีมากๆเราก็เลยแบบโอกาสตรงเนี้ยไปบอกเขาอะค่ะเราทำมาจากที่พระอาจารย์ให้มาแล้วก็ชวนมาค่ะ
อืม อ่า อืมแล้วมีทำไมพอเขาพูดยังไงถึงแบบสนใจมาเอ่ย
อ๋อหนูก่อนเนาะก็คือก็อย่างที่พี่สุกี้บอกก็คือโทรมาเล่าธรรมะให้ฟังเราก็เห็นผ่าน Facebook อะค่ะว่าเห็นอุ้ยบรรยากาศดีเนาะสัปปายะอะไรเงี้ยน่ามาอะไรเงี้ยค่ะรอบแรกเราไม่ได้มาด้วยอะไรเงี้ยแล้วพี่สุกี้ก็เลยโทรมาชวนก็เล่าให้ฟังว่าธรรมะของพระอาจารย์เป็นอย่างนี้อย่างนี้นะอะไรเงี้ยเราตอนแรกเราก็ฟังแล้วก็เออน่าไปอะไรเงี้ยค่ะน่าไปพอใกล้ๆวันก็จี้อีกทีนึง
อืมอืม อืม
<laughs> ก็ไลน์มาอะไรเงี้ยตามอีกทีนึงใช่ค่ะตอนนั้นเราก็
<laughs> ตาม follow follow
โอเคไปก็ไปอะไรเงี้ยเราก็ว่างเราก็ไปก็ได้อะไรเงี้ยค่ะก็เลยตัดสินใจมา
อ่า อืม น้องพอแล้วน้องพอ
ครับ ก็สำหรับตัวผมเนี่ยส่วนตัวผมเป็นคนที่ห่วงห่วงงานห่วงแม่มากห่วงงานห่วงแม่ลูกคนเดียว
อือหือ
<laughs> แล้วก็
<laughs>
ทำงานเนี่ยวันละเป็น10กว่าชั่วโมงเลยอยู่หน้าคอมหน้าระบบทำโปรแกรมอะไรเงี้ยนะครับ
อืม อ๋อ
ก็ไม่ยอมทิ้งนะฮะเป็นอย่างนี้มานานมากแล้วพอดีเนี่ยรู้จัก
อืม
กับบริษัทนี้แต่ว่าจะสนิทกับออยนะครับโยมออยก็คือออยเนี่ยน่าจะรู้นิสัยก็พยายามชวนทำอะไรเงี้ยก็จะแบบห่วงห่วงเนี้ย
อ่าอ่า
ก็คงจะรู้จริตก็เลย ตอนที่ คุณออยเนี่ยมาที่เนี่ยก็แบบส่งมา seeding ตลอดเลย สัปปายะเย็นสบาย
<laughs>
ส่งรูปโน้ตบุ๊กมาดูเนี่ยเอางานมาทำได้
ทำงานที่นั่นได้
เอ
เฮ้ยเอางานมาทำได้เหรอ
อ work at home
ไปไปไปแล้วก็เลยบอกว่าเอ้ยคราวหน้าชวนนะแล้วก็สุกี้ก็เลยเป็นคนที่ทักมาชวนแต่ด้วยความที่แบบมันโดน
อ่า
seeding มาจนปลดล็อกแล้วก็เลยแบบตอบไปแบบไป
อืม อ๋อ
<laughs> ไปก็เลยมาเลยครับ
อืม แล้วพอมาปุ๊บเป็นยังไงบ้าง อืม
ก็ มาปุ๊บก็เรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่โชคดีค่ะ
ยังไงโชคดียังไงเอ่ย
เรียกใช้คำว่าเราเป็นคนที่โชคดีได้เลยคือโชคดีคือหนึ่งเราชนะใจตัวเองเพราะว่าการอยู่ทางโลกอะเนาะมันตัดใจยากค่ะแบบพี่พอบอกเลยมันตัดใจจากการทำงานยากเพราะเราติด
อ่า อ่าฮะ
เราทำงานทุกวันเราแบบเราโฟกัสอยู่กับมันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเราจะเปลี่ยนสถานที่หรือออกมาจากจุดที่เราติดอยู่อะมันก็ยากมันติดที่ใจเราเงี้ยก็คือ
อืม อืม
ชนะใจตัวเองอะขั้นแรกก็คือเอาชนะใจตัวเองก็คือมันไม่ได้มีความรู้สึกว่าอยากมาหรือไม่อยากมาแต่มันมีความรู้สึกเป็นกลางด้วยที่ว่าเราเคยเข้าวัดบ่อยๆมาทำบุญบูชาข้าวพระอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันก็จะถูกฝังไปในจิตใต้สำนึกแล้วว่าบูชาข้าวพระไม่ว่าจะติดอะไรหรือไม่ติดอะไรเราก็จะต้องไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะการปฏิบัติธรรมเหมือนกันก็เลยต้องไปแล้วก็
ต้องมา อืม
การฟังธรรมะอยู่ที่บ้านเนี่ยมันก็จะมีช่วงจังหวะเวลาที่มันจำกัดเพราะว่าหนึ่งใจเราหลุดลอยไปไหนก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า
เราก็เลยรู้สึกว่าอย่างน้อยอ่ะธรรมะจากพระอาจารย์อ่ะที่อยู่ที่ค่ายอ่ะจะช่วยเติมเต็มให้เราได้แล้วก็กลับมาเราก็จะมี mindset แบบใหม่อะไรเงี้ยค่ะอย่างแรกเลยแล้วก็อย่างที่สองก็คือชนะใจคนอื่นด้วยอะไรเงี้ยคือให้สัจจะวาจากับคนอื่นแล้วเราทำได้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืมให้คำพูดไปแล้ว
ใช่ถือว่าให้คำพูดไปแล้วตกลงไม่ตกลงก็ไม่รู้
อืม
<laughs> แต่ที่รู้แบบส่งรายละเอียดโครงการมาทุกวันเลย
อ่าอันนี้ก็ต้องอะไรนะขอบคุณกัลยาณมิตรอ่า
ใช่ <laughs> ใช่ก็รู้สึกว่าเรารู้สึกว่าโชคดีตรงที่ว่าคือมันก็ค่าเฉลี่ยเราเป็นค่าเฉลี่ยของคนบนโลกที่ ได้มาเจออะไรเงี้ยค่ะเราก็ได้มาทำมาเติมเต็มอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเป็นคนที่โชคดีมากค่ะจริงๆ
อืม อืม
โอเคครับก็สำหรับผมเนี่ยฮะพอได้มาถึงนะฮะ วันแรกที่ได้มาเนี่ยตอนแรกก็คิดว่าเราจะกังวลไหมจะห่วงไหมแต่ว่าพอได้มาถึงปุ๊บได้สัมผัสบรรยากาศได้ฟังธรรมอะไรเงี้ยครับ ก็ได้ค้นพบว่าทั้งชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยเรา ยึดเรากำเอาไว้ เราไม่ปล่อย
อืม อืมอืม
เราถือไว้จนมันเป็นทุกข์จนมันเจ็บจนมือมันเลือดออกอะเราไม่ปล่อย
อืมอืมอืม
แล้วพอเราปล่อยปุ๊บเนี่ยโหมันสบาย
อืม
มันมีความสุขแล้วมันมีความหวังมันเห็น มันเห็นชีวิตว่าแบบจริงๆแล้วว่ามันมีวิธีจัดสรรมันมีวิธีจัดการแต่เราไม่ปล่อยให้ธรรมมัน
อืม
ช่วยเราทำงานนี่คือเป็น keyword ที่ได้เลยครับผม
อืม
เนี่ยครับผม
นะ เราไม่ก่อนหน้านี้เราไม่ได้ปล่อยให้ธรรมะนะช่วยทำงานไม่ได้
อืม
ใช่
เอาธรรมะมาใช้
<laughs> ใช่ใช่
ใช่ครับผม
เนาะอืม
ใช่
เราก็แหมลงแรงทำอยู่ตั้งนานเนาะ
อ่า
ทั้งที่มันมีแบบ
เครื่องมือช่วย
วิธีลัดวิธีลัดอะไรอย่างเงี้ย
มีเครื่องทุ่นแรง
อืมใช่ค่ะใช่
อืมแล้วสุกี้ล่ะเห็นบอกครั้งที่แล้วนี่กลับไปนี่แบบทะลุทะลวงมากเลย
ค่ะ ค่ะ ก็จากครั้งที่แล้วเราลองของกันนะคะพอหลวงพี่เล่าเนี่ยก็ลองของด้วยคือไม่ใช่เอาไว้แค่โชว์แต่ต้องเอาไปใช้ใช่ไหมคะจากครั้งที่แล้วที่เราบอกไปอ่ะก็ลองเอาไปลองของก็คือลองใช้จริงๆ
ลองของเนี่ย อ่า ใช้ยังไงเอ่ยไหนลองเล่าให้ฟัง
โดยการคือพวกเราเนี่ยทำงานเป็นทีมค่ะพวกเราทำก็คือมีหลักสูตรที่ให้คุณครูค่ะเข้ามาเรียนคือทำออนไลน์เหมือนกันค่ะเป็นหลักสูตรออนไลน์แล้วคุณครูเข้ามาเรียนซึ่งตรงนี้เราก็จะเจอกับคุณครูซึ่งเป็นลูกค้านะคะ
อือหือ อืม
แล้วก็มีการขายคอร์สตรงนี้ค่ะตลอดประมาณทุกเดือนที่ผ่านมา หลายๆที่เดือนที่ผ่านมาเราก็ขายไปได้เรื่อยๆค่ะแต่พอครั้งนี้เราลองของหน่อยโดยการที่ไปบอกน้องแอดมิน
อืม
เราไปบอกน้องแอดมินที่ปิดการขายค่ะ
อือหือ
ด้วยการหนึ่งก็คือต้องทำใจผ่องใสเวลาคุณครูโทรเข้ามาหรือว่าสมัครเรียนเข้ามาเนี่ยจะต้องทำใจยังไงก็ได้ให้ผ่องใสตรงนี้เป็นหลักวิชาเรื่องแรกเลยอันที่สองก็คือเราจะต้องมีการอาราธนาศีล
อืม อ่า
ตั้งแต่เช้าเพื่อที่จะแบบทำให้ใจใสนั่นแหละก็คือเป็นหลักวิชาแล้วก็มีทำทานค่ะอย่างต่อเนื่องโดยทำไม่ใช่แค่ว่าเราแบบแค่คิดเหมือนที่แบบอธิษฐานจิตอย่างเดียวแต่ต้องมีทำด้วยอะค่ะ
อื ม อืม อืม อ่าอ่า
โดยการเนี่ยก็ทำใจผ่องใสได้ตลอดทั้งวันซึ่งเราทำผลปรากฏว่าจากปกติเราทำประมาณหลายเดือนมากกว่าจะได้1,000 ออเดอร์
อืม
ครั้งนี้ไป
แล้วพันกว่าจะถึงพันเนี่ยเราได้ตั้งเป้าก่อนไหมหรือว่าเราทำไปเรื่อยๆแล้วมันถึงพัน
ก็ตั้งเป้าค่ะเพราะว่า
ตั้งเป้าว่าแบบต้องปิดที่พันอย่างเงี้ยนะ
ใช่ปีที่พันเพราะว่าเรามีเป้าหมายเพื่อ ค่ะ <laughs>
มีเป้าหมายพุ่งชน
เป้าหมายว่าพุ่งชน
ใช่ค่ะเพราะปกติเราก็ทำอาจจะมีเป้าแหละแต่เป้าไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้ด้วยบางที
อ่า อ๋อ
ที่ตั้งเป้าอ่ะก็คือ
พันหนึ่งนี่ถือว่าใหญ่หรือยัง
ก็ถือว่าใหญ่ค่ะโดยที่ตั้งเป้าเพราะว่าเรามีเวลาจริงๆหลังจากพระอาจารย์มีแค่15วันที่จะครบเดือนแล้วค่ะซึ่งในครบเดือนเนี่ยเรามีพันธสัญญาไว้กับอีกที่นึงว่าต้องทำให้ได้เพื่อเอาเงินเนี่ยไปค่ะ <laughs> ไปใช้หนี้
อืม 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 <laughs> ไปใช้หนี้บอกตรงบอกตรงๆไปเลย <laughs> อ่า
<laughs> ว่าตรงๆไปใช้หนี้ค่ะ ก็เลยต้องทำให้ได้ค่ะ
อ่าเพราะมันมีอะไรนะมีอะไรอะไรไล่มาอย่างนี้ด้วยเปล่าเลยทำให้
ก็เป็นอย่างหนึ่งก็ได้เนาะ
ระยะเวลา deadline เหรอมี
อ่า
deadline เนาะ
เดดไลน์แต่ก็มองว่ามันสำเร็จได้เร็ววันที่ประมาณ14-15วันเองค่ะที่ทำได้พัน
อืม อะไรที่มันคือจุดที่แตกต่างจากเดิม
ค่ะ ก็จากเดิมเนี่ยจริงๆน้องแอดมินเขาก็ไม่ได้เรียนรู้เรื่องธรรมะอะไรเลย แล้วก็เหมือนเราทำบุญจริงๆเราก็เป็นคนทำบุญอยู่แล้ว แต่ว่าการทำให้ถูกหลักวิชาคือการทำใจให้ผ่องใสเนี่ยอันนี้เราเพิ่งเรียนรู้ใหม่ เพราะโดยปกติเราก็แค่ทำทานรักษาศีลนั่งสมาธิ อันนี้คือเป็นเด็กวัดอยู่แล้วค่ะคือมองว่าก็ทำปกติ
เรายังเหมือนแบบยังไม่จริงจังหรือว่าเล่นใหญ่กับการรักษาใจจริงๆ
ใช่ใช่ค่ะ เราไม่รู้ว่าอ๋อการทำต้องทำใจผ่องใสด้วยนะ บางทีเราก็มีทั้งวันน่ะ เราก็ไม่รู้ว่าใจผ่องบ้าง ไม่ผ่องบ้างหมองบ้าง
มองบ้างใส่บ้างอะไรอย่างเงี้ย
มองใสๆ
<laughs> ใช่หมองใสๆ
มันยังไม่ต่อเนื่อง
ใช่ค่ะ
มันยังไม่
มันกับ
continuous ใช่ไหม
ใช่งานเงินก็อาจจะแบบกระปิบกระปอยเข้าๆออกๆก็ได้อะไร
ก็ตามสภาวะใจของเราแต่พอเรารักษาจิตของเราให้
ใช่ ใช่ค่ะ
stable ปุ๊บเป็นไง
ก็คือได้
ไหลมาเทมาเลย
ไหลมาดีมาแล้วก็มาต่อเนื่องนะคะ คือตอนนี้ก็ยังเข้าเรื่อยๆค่ะ แม้เรามาปฏิบัติธรรมค่ะ ตอนนี้ก็คือเงินก็แบบไหลเข้า เพราะว่าคุณครูก็มาสมัครเองเรื่อยๆค่ะ
คิดว่ามันเป็นเหตุเป็นผลกับการที่เรารักษาจิตเราไหมหรือว่าอาจจะฟุกก็ได้
ต้องลองอีกรอบนึงเดี๋ยวออกไปรอบนี้ <laughs> ถ้าจะบอกว่าฟุก
ร อบนี้ตั้งเท่าไหร่ดี
ไม่น่าจะฟุกแล้วนะ
อันนี้ตั้งเท่าไหร่ดี
เออ
ได้ตั้ง 1,000 ออเดอร์
อันนี้ตั้งหมื่นเลยนะ
ตั้งหมื่นออเดอร์ค่ะนี่พระสั่งมา
ตั้งหมื่นออเดอร์
<laughs>
<laughs> นะ
ค่ะ ก็ต้องที่หลวงพี่บอกแหละค่ะว่ามันต้องเหมือนกับลงมือปฏิบัติด้วยทำจริงด้วยไม่ใช่แค่เราแค่พูด แต่ว่าเราก็ต้องรักษาคำพูดอะเนาะ
ทั้งหยาบ ทั้งหยาบและละเอียด
ใช่
ต้องทำไปด้วยกันคือตอนนี้เราเหมือนแบบมาอัดบุญเต็มที่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะละเอียดละเอียดเราทำเต็มที่แล้ว
ใช่ รอบนี้พาน้องแอดมินมาด้วย ก็คือเราเห็นภาพตรงกันแล้ว
คือแบบ
ความรู้สึกตรงกันแล้ว
มาทั้งทีมเลย
ใช่ค่ะ
นะเราผ่องใสกันทั้งทีมเลยทั้ง partner ด้วย
ค่ะ ใช่
โอ้นี่อะไรก็ฉุดไม่อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
นะทะลุหมื่นแน่นอน
สาธุค่ะ
นะได้ทำ
<laughs> ค่ะ
ทันกฐินด้วยใช่ไหมเนี่ยถ้าทะลุหมื่นเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็เดี๋ยวออกไปทำ
นั้น มีไว้ใช้ไม่มีไว้โชว์
ใช่
นะเป้าหมายมีไว้พุ่งชน
ค่ะ
ไม่ได้ไม่มีไม่มีไม่ได้
ค่ะ
นะไม่ได้ต้องได้
ค่ะ
ต้องได้และดีและดีกว่าดีที่สุด
ค่ะ สาธุ
แล้วก็ ใจเป็นใหญ่ใจเป็นหัวหน้าเนาะทุกอย่างสำเร็จด้วยใจ
ค่ะ
แล้วเห็นน้องพอบอกว่าก่อนมาแบบมีปัญหาเรื่องสุขภาพด้วยเป็นยังไงเอง
ใช่ครับผมก็คือ ว่าตอนที่ผมมีอาการที่คอมันบวมขึ้นมาก็เลยไปหาหมอ ก็หมอก็บอกไม่รู้เป็นอะไรนู่นนี่ก็คือตรวจไป4รอบแล้วก็รอบที่4เนี่ยคือต้องถึงกับเจาะเลยเจาะไปดูผลแล้วก็ระหว่างรอผลเนี่ย
อ่า อืม
ก็คือ ต่อสุกี้ก็ทักมานะครับคุณสุกี้ก็ทักมาชวนมา ก็ ตอบไปว่าโอเคไป
อืม
นะครับตอบว่าไปเสร็จปุ๊บ วันรุ่งขึ้นโรงพยาบาลโทรมา คุณพอครับ 95% เนี่ยคุณมีโอกาสเป็นมะเร็งไทรอยด์ต้องผ่าตัดภายใน2อาทิตย์
อื ม
เฮ้ย
ทันทีที่ได้ยินคำคำนี้
ตอนนั้นรู้สึกว่า เหมือนอนาคตมันดับวูบไปเลย คือสิ่งที่เราคิดไว้ว่าเราจะทำนู่นทำนี่มันดับวูบเพราะว่าคำว่ามะเร็งเนี่ยคือถ้าเป็นแล้วอะมันรักษากัน
อืม มันค่อนข้างน่ากลัวเนาะค่อนข้างแรง
ขั้นต่ำ 10 ปี ใช่
อ่า
รักษาขั้นต่ำ10ปีนะฮะติดตามผล10ปี
อืม
คือแบบ โอ้โหมันอนาคตมันดับวูบเลยแล้วก็มันคิดมันคือใจมันดิ่งเลยครับใจมันดิ่งมันเศร้ามันทุกข์มันแบบแล้วตอนนั้นน่ะไม่มีกระจิกกระใจจะทำอะไรละ
อืม อ่า
เอาไงดีวะก็เลย แต่ก็คือก็เลยแบบไม่อยากให้เพื่อนต้องมารอมาอะไรอย่างงี้ก็เลยตอนแรกก็เลยบอกสุกี้ไปว่าเออสุกี้พี่ต้องผ่าตัดนะภายเนี่ยก็คงไม่ได้ไปละ
คือกระจิตกระจายตอนนั้นก็แบบ
ใช่ คือ
ไม่
ไม่มีแล้ว
ไม่อยากทำอะไรแล้วอะมัน
<laughs> ไม่อยากทำอะไรแล้ว
ไม่อยากมาแล้ว
ไม่อยาก มันนึกถึงความดีไม่ออกแล้วไม่อยากทำงานไม่อยากปฏิบัติธรรมมันเหมือนมันจะตายครับมันคือมันเป็นมะเร็ง
อ่า อ่า
มันก็เหมือนจะตาย
อืมมันเหมือนแบบ คาดเดาในอนาคตได้เลยว่า10 ปีต่อจากนี้ไปฉัน
<laughs> จากนี้ไปเนี่ย ฮะ
ตายแน่
แบบแบกภาระอันหนักอึ้งเลย
ใช่ครับผมแล้วคอมันบวมแบบโหมันตุง
อืม <laughs>
<laughs> ก็แบบโอ้ย
อ่า
เสร็จแล้วก็พอ ตอบก็เลยบอกเขาว่าไม่ไปละอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ไปหาหมอเพื่อจะนัดผ่าตัด
อ่า
หมอก็บอกว่าไปหาหมอวันที่2นะครับวันที่2กันยาหมอบอกว่าเนี่ยหมอว่างวันที่3ก็คือก็วันที่2วันที่3คือวันพรุ่งนี้นะวันที่ไปคุยหมอวันที่3กับวันที่15
อ่า อ่าฮะ
กลางเดือน
อ่า
ก็เลยแบบ เอาไงดีวะคิด
ให้เลือก2 วัน
ให้เลือก2วันวันที่3ก็คือ ก็ถ้าผ่าตัดก็มันก็จะได้แบบรักษาไปเลยรู้เรื่องไปเลยเป็นหรือไม่เป็นหรือเป็นอะไรยังไงก็รู้เรื่องไปหรือวันที่ 15ก็เลยตัดสินใจอีกรอบเอาวะ
อืม อืม
งั้น ยังไม่ผ่าตัดแล้วกันไปทำบุญก่อนไปปฏิบัติธรรมก่อนก็เลยบอกหมอว่าเป็นวันที่15แล้วก็
อืม อืมอืม
บอกสกี้ว่าโอเค เปลี่ยนใจอีกรอบหนึ่งแต่รอบเนี้ย รอบสุดท้ายหมายถึงว่าไม่
ไม่เปลี่ยนละอ่า
เปลี่ยนแล้วไม่เปลี่ยนแล้วไป
<laughs>
<laughs> ไป
อ่าชัดเจนเลยว่ามาแน่นอน
ชัดเจน แล้วก็พอหลังจากที่บอกตอบตกลงไปครับ ใจมันโล่งมากเลยใจมันโล่งแล้วแบบ
อืม
คือวันที่3แล้ววันเดินทางเนี่ย4 5 6ก็มีเวลาอีก3วันแต่หลังจากวันนั้นนะฮะไอ้ตรงคอเนี่ยมันค่อยๆยุบลงยุบลงแล้วตอนนี้คือมันยุบลงแบบถ้าจับเองเนี่ยรู้สึกมันยุบไปครึ่งหนึ่ง
อืม อืม
ครึ่งหนึ่งแล้วก็ เนี่ยตอนนี้ก็คือรู้สึกว่ามัน ความกลัวความกังวลอะไรเงี้ย มันหายไปเยอะมาก
อืมเพราะอะไรความกลัวความกังวลถึงหายไป เราเท่าที่เราสัมผัสได้พอเรามาที่นี่ปุ๊บมันมีอะไรไปชดเชยหรือว่าไปช่วยเราตรงนี้ได้บ้าง
ครับก็ มันเป็นเรื่องของใจคือมัน
ฮะ
ใจอย่างเดียวเลยครับ
อืม
ใจมันโล่ง ไม่มีแต่คำว่าใจครับหนึ่งคือใจโล่ง ใจสบายใจคลายกังวลใจใสทุกอย่างที่เป็นใจครับ
อืม
มันพลิกจากตอนแรกที่มันมืดมันมืดมากอ่ะมันมืดมากแล้วตอนนี้คือใจมันสว่าง
อืม อืม
พอมันสว่างปุ๊บเนี่ยแล้วมันอยู่มันถูกดึงกลับมาอยู่กับปัจจุบัน
อืม
แล้วพอมันอยู่กับปัจจุบันปุ๊บเนี่ย ความกังวลเนี่ยมันถูกตัดหมดเลยมันตัดเหมือนตัดเค้กอะครับคือเค้กมันจะมีแบบตัดตรงนี้แล้วเอาไปอดีตตัดปุ๊บแล้วทิ้งไปเลย
อืม แบ่งออกไปเลย
ไอ้อีกซี่หนึ่งตัดปุ๊บซี่อีกซี่คืออนาคตตัดแล้วทิ้งไปเลย
อ่า
มันก็เลยไม่มีทั้งอดีตและไม่มีทั้งอนาคตมีแต่ตอนเนี้ยแล้วพอมันอยู่กับปัจจุบันนะครับ มันไม่มีทุกข์มันไม่มีสุขมันเป็น
อืม
อะไรว่า
ใจที่เป็นกลาง
เป็นกลางๆเป็น อะทุกขะอสุขะใช่ไหมหรือเป็นที่เป็นไม่ทุกข์ไม่สุขกลางๆพอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย
ๆอ่า
แล้วมันรู้สึกว่ามันน่าจะสัมพันธ์กับ ร่างกายด้วยพอมันไม่ทุกข์มันไม่เครียดมันอะไรเงี้ย
อ่า มันก็ส่งผลกับร่างกาย
มันก็เริ่มแบบดีขึ้นมันก็ฟื้นขึ้นแล้วก็อาการเจ็บปวด ป่วยต่างๆเนี่ยมันทุเลาลงซึ่งตอนนี้มันก็มีความหวังว่าคุณหมอบอกว่า 95% เนี่ย
อืม
มันเริ่มมีความหวังว่ามันอาจจะมีอีก 5% ที่มันไม่ได้เป็น
อืม
แต่ถ้ามันเป็น ก็ คงไม่กังวลแหละก็เป็นการรักษาไปแล้วเดี๋ยว
อืม อืม
เราหาโอกาสสร้างบารมีทำทานอะไรก็มันมีวิธีของมันนะครับมันมีวิธีของมันแน่นอน
อ่าอ่าอ่า อืมเรา
มันไม่
ก็อยู่กับปัจจุบันแล้วก็ค่อยๆแก้ไขไป
ครับผม
นะโดยที่ไม่ต้องไปคิดนำ
ใช่ครับผมใช่
เนาะอะไรที่มัน show up มาแล้วก็ค่อยๆแก้ตามนั้นไป
ใช่ครับ
อืม
ใช่
มันเบากว่า
เบาเยอะเบาเยอะมากเลย
นะ <laughs> นะเบากว่าเรานะจินตนาการคิดล่วงหน้าไปก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ ตอนแรกมันคิดอย่างเดียวตายแน่ <laughs> ตายแน่
<laughs>
แต่ว่าแล้วแบบ5%อะคือมันน้อยมากอะแต่ว่าตอนนี้มีความรู้สึกว่า
อ่า อืม
เฮ้ยอีกต้อง5%เลยนะเว้ยอะไรเงี้ยคือแบบ
อืม
mindset มันเปลี่ยนหมดเลยอะไรเงี้ยครับผม
อืมตอนนี้เราใจใสๆแล้วก็เสกได้ละ
อ่า
นะเราคิดยังไงสิ่งนั้นจะมาหาเราใช่ไหม
ครับผม
มาเราก็คิดว่าไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็นหายนะให้มันละลายหายไปเลย
ใช่ครับ ค
อืม
ื อเวลาใจหมองเนี่ยขนาดแบบหมอบอก โอกาสที่จะเป็นเนี่ย95%เนี่ยหมองคือมันไปร้อยแล้วคือแบบกูเป็นแน่นอนเป็นแน่นอนเป็นแน่นอนตายแน่นอนอะไรเงี้ย
เกินร้อยเลย <laughs> เออ
แต่พอใจมันใส่ปุ๊บ ไอ้95%ไม่คิดละเฮ้ย5%นะ
อ๋อเราไป
5%เลยนะอะไรเงี้ยเฮ้ยมันยังมีอีก 5%เออ
เรายังมีโอกาสเรายังมีหวัง อืม
ครับผมเป็นอย่างเงี้ยมันเปลี่ยนหมดละครับ
อืม นี่ก็เลยดูแบบหน้าตาผ่องใส นะมีความสุขขึ้นเยอะเลยเนาะ
ครับผม
อืม อ่ะไหนใครมีประเด็นไหนที่รู้สึกว่าได้คุณค่าจากการมาปฏิบัติธรรมในครั้งนี้บ้าง
ถามผลปฏิบัติธรรมน้องเมย์หน่อย
อาจจะ
อ่าเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง
เล่ากันเพราะว่า reflection กัน
อ๋อ ก็ ผลปฏิบัติธรรมเนาะ คือเมื่อก่อนน่ะ เราก็ยึดคำว่าแม้มืดตื้อมืดมิดไง
<laughs>
ก็มีสิทธิ์เข้าถึงธรรมอะไรเงี้ยค่ะก็เราก็ไม่ได้เอะใจว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรทำไมผลปฏิบัติธรรมของเราไม่ก้าวหน้าอะไรเงี้ยค่ะหลวงพี่ก็ทนนั่งมืดๆไปอย่างนั้นแหละอะไรเงี้ย
อ่า อ่าอ่า <laughs>
ก็นั่งมืดๆไปอะไรเงี้ยแต่แบบ พอได้มาค่ายค่ะผลการปฏิบัติธรรมมันดีขึ้นก็คือ
อืม
การนั่งสมาธิของเรามันนิ่งมากขึ้นมันเข้ากลางได้ไว ได้ไวมากก็
อืม
สาเหตุอะมาจากคือหนึ่งคือ เราเขาเรียกว่ามันด้วยประสบการณ์ด้วยค่ะประสบการณ์ของการฟังธรรมะก็คือเมื่อก่อนเราก็ฟังไปงั้นแหละเข้าหูบ้างเข้าใจบ้างทะลุปุโป่งบ้างไม่ทะลุปุโป่งบ้างจนได้มาฟังอีกรอบนึงอะไรเงี้ยค่ะ
อืม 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 อืม
จากธรรมะของหลวงพี่อะค่ะก็คือถ่ายทอดได้ดีอะหนูมองว่าถ่ายทอดได้ดีมากเลยก็คือในส่วนตัวของหนูอะเคยฟังมาแล้วแต่ว่ามันก็ยังไม่เข้าใจมันก็เข้าหูเรา
เคยฟังแล้วตอนไหนนะ
ตอนเป็นคณะกรรมการชมรมพุทธค่ะตอนเป็นช่วงรับบุญเป็นประธานชมรมพุทธเป็นคณะกรรมการชมรมพุทธอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
โอ้ย สมัยไหนเนี่ยเขาแก้วเสด็จ
ปี <laughs> ปี55เป็นต้นมาค่ะ 55
ใช่ไหมอืม
เรียน5ปีค่ะเรียนครู5 ปีก็เป็นคณะกรรมการชมรมพุทธมาตลอดก็รับบุญชมรมตอนนั้นเราก็ทั้งฝึกหยาบฝึกละเอียดอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเราก็รับงานหนักทำงานหนักอะไรเงี้ยค่ะตอนนั้นมันก็เอาง่ายๆคือความรู้ของธรรมเราอะในการฟังธรรมะมันยังเข้าไม่ถึง
อ่า อือฮึ อืม
พอมาถึงตอนนี้ค่ะมันก็คิดทบทวนคำครูบาอาจารย์มาเรื่อยๆอะไรค่ะ
อือฮึ
มันก็กระจ่างแล้วก็เข้าใจด้วยการปฏิบัติมากขึ้นอย่างหลวงพี่บอก
อืม อืม
คือหลวงพี่ถามว่าตัวเราเป็นองค์พระหรือยังอะไรเงี้ยมันก็ยังไม่เข้าใจจนหลวงพี่ถามว่าเราเป็นคนไหม
อืม
เราเป็นคนไหมล่ะถ้าเราเป็นคนหรือถึงแม้ว่าเราจะไม่รู้สึกตัวเนี่ยเราก็เป็นคนใช่ไหมอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า
เราก็เลยเข้าใจค่ะหลวงพี่หนูก็เลยเข้าใจว่า เราเป็นองค์พระเรามีองค์พระอยู่ในตัวทุกคนอยู่แล้วอะไรเงี้ยการคิดกับการเป็นมันแตกต่างกัน
อืม อืม
ใช่แล้วก็มันทำให้หนูย้อนไปสมัยตอนที่เข้าวัดใหม่ๆ ตอนที่หนูมีความรู้สึกว่าหนูเป็นองค์พระมาก่อน
อืม
แต่ด้วยความที่เราไม่เข้าใจในธรรมว่าการที่เรารู้สึกว่าเราเป็นองค์พระแล้วมันจะช่วยอะไรในการปฏิบัติธรรมของเราช่วยอะไรในการดำเนินชีวิตของเราอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็มองข้ามไปความรู้สึกนั้นหายไปเลยเรารู้สึกตัวว่าเราเป็นองค์พระได้ไม่นานตอนอยู่ในธรรมทายาท
อืม อืม อืม
ออกมา
คือ
อยู่ในธรรมทายาทยังสว่างอยู่เลย
ตอน ตอนเป็นธรรมญาติหญิงใช่ไหมเอ่ยก็คือนั่งสมาธิได้มีประสบการณ์ภายใน
ใช่ค่ะใช่ ใช่ ใช่ใช่ค่ะใช่
อืม
เราก็ดูเบาไปเพราะเราไม่เข้าใจเราไม่รู้ว่าจะเอานำมาใช้ยังไงกับข้างนอกออกมาเจอโลกแล้วเราจะรู้สึกยังไงอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
รุ่นพี่พี่บอกตลอดเลยว่าทำอย่างนี้อย่างนี้เราไม่เข้าใจค่ะเพราะว่าด้วยประสบการณ์ที่มันน้อยเกินไป
อ่า อืมอินทรีย์
จนได้มาที่นี่
อินทรีย์ต้องบ่มอินทรีย์ก่อนอืม
<laughs> ใช่ค่ะพอนั่งสมาธิฟังธรรมะจากหลวงพี่แล้วเอาไปปฏิบัติเราก็เลยได้พิจารณาตัวเองไปด้วยค่ะว่าอ๋อ
อืม
คือเราย้อนไปปุ๊บเรารู้เลยว่าความผิดพลาดเกิดจากตรงไหนในตัวของเราทำให้ธรรมะของเราไม่ก้าวหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืม
พอเรารู้สึกอย่างนี้ปุ๊บ มันมีความมั่นใจมากขึ้น
อืม
การปฏิบัติธรรมก็เหมือนมันโล่งไปเลย
อืม
จากที่เรานั่งแล้วแบบหนึ่งคือง่วงและสองคือเมื่อยและอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
สามคือมืดแล้ว มืดแล้วอะไรเงี้ย
แล้วมีกังวลความกังวลตามมาอีก
ใช่ ใช่ค่ะแล้วพอนั่งธรรมะไปสักพักมันรู้สึกสว่างถึงแม้มันจะไม่ได้สว่างแบบเห็นโลกทั้งใบแบบสว่างเหมือนเห็นกลางวันลืมตาเห็นอะไรเงี้ยแต่อย่างน้อยอะหลับตาแล้วมีแสงสว่างอยู่ในกายเราอะ
อ่า อ่า
มันก็รู้สึกมีความสุขมากอย่างที่เห็นแสงเห็นอะไรเงี้ยหลวงพี่ก็บอกดูไปเห็นอะไรก็ดูไปก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ มีอะไรให้ดูก็ดูไป อ่า
แล้วแบบมีความรู้สึกหนึ่งคือเรานิ่งมากค่ะหลวงพี่นิ่งนิ่งจนแบบ มันเหมือนไม่มีลูกตาในตาของเราอะไรเงี้ยมันเหมือนเรานิ่งไปในโลกอีกโลกนึง
อืม อ่า
ถึงแม้อาจจะไม่ได้เห็นแสงอะไรในช่วงนั้นแต่รู้สึกว่ามันนิ่งนิ่งจนแบบ
ใจเราสงบ
ใช่มันนิ่งจนเราไม่รู้ว่าจนลืมไปเลยว่ามีคนนั่งธรรมะอยู่กับเรานะมีคนนั่งสมาธิอยู่กับเรานะอะไรเงี้ย
อ่า อืม เหมือนอยู่คนเดียวในโลกไปเลยใช่ไหมนะ
ใช่ค่ะเหมือนเราหลุดเข้าไปในโลกที่มีเสียงแต่จักจั่นร้อง <laughs> ใช่ดังมากอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบไม่รู้สึกอะไรอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็
<laughs> ดังมาก
เน้นความสบายใจเป็นหลักเราก็มีความสุขกับการนั่งธรรมะมากขึ้นแล้วก็ ต่อยอดไปได้ว่า ช่วงที่หลวงพี่ถามว่าเราออกไปข้างนอกแล้วเราจะเอาธรรมะที่ได้จากตรงเนี้ยไปยังไงอะไรเงี้ยมัน
อืม เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันยังไง
ใช่ ใช่ค่ะอย่างแรกก็คือ การที่เรานึกว่าตัวเราเป็นพระเนี่ยเรามีพระการที่เรารู้สึกว่าเราเป็นพระเนี่ย
ให้เราทำความ
มัน
รู้ตัว
ใช่ค่ะ
อ่า
การเป็นพระมันก็บอกอยู่แล้วว่าพระไม่ทำอะไร
อืม
พระไม่ทำอะไรพระไม่เสพอะไรพระไม่ฟังอะไรพระไม่พูดคำแบบไหนอะไรเงี้ยมันทำให้เรารู้เลยนะว่าเฮ้ยการเป็นพระคือถ้าเรารู้สึกงี้ปุ๊บเราจะรู้เลยว่าสิ่งไหนสมควรรับเข้ามาในตัวเราสิ่งไหนเราควร
อืม อ่า อ่า
reject มันควรปฏิเสธมันอะไรเงี้ย
อ่า
เราเลยรู้สึกว่าเรารักในการรักษาศีลมากขึ้นรักในการสำรวมตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะเราจะรู้เลยว่าสิ่งไหนพระในตัวเราชอบสิ่งไหนพระในตัวเราไม่ชอบอะไรเงี้ยแล้วก็คือเหมือนก็เหมือนพระในตัวเรานำใจ
อ่า อืม อืม เหมือนเราแบบเคารพตัวเองมากขึ้น
นำทางเรา ใช่ค่ะใช่
นะเพราะเรา
ใช่
รู้ อะไรนะประจักษ์จริงๆว่า
อืม ใช่ค่ะ
เรามีพระรัตนตรัยอยู่ในตัวของเราอยู่แล้ว
ถูกค่ะแล้วก็เรื่องของใจใสเนี่ยสำคัญมากเพราะว่าเมื่อก่อนเอ้ยเราไม่รู้ตัวว่าเราหงุดหงิดค่ะ
อืม อืม
ไม่รู้ตัวว่าเราใจใสใจขุ่นหรออะไรเงี้ยมันทำให้มาพิจารณาตัวเองมากขึ้น
ไม่ไม่ ไม่รู้ตัวไม่ใส่ใจเลย
ใช่ค่ะมองข้ามมองข้าม
<laughs> มองข้ามไปเลย
เราใช้พระธรรมไม่เป็นแล้ว
อ่า
เราใช้ธรรมะไม่เป็นแล้วเราใช้ธรรมะในการทำงานไม่เป็น
อ่า อืม
ก็เลยตั้งเป้าใหม่ว่า เราจะออกไปเนี่ยก็คือใช้ธรรมะให้เป็น
อืม
ใช้ธรรมะในการดำเนินชีวิตก็คือเราจะไม่เอาแล้วไอ้ประเภทactive action 100%แล้วก็ ให้ชีวิตเรา action ไปอย่างเดียวอะไรค่ะแต่ว่าให้เป็นให้ธรรมะเนี่ยนำทางดีกว่า
อ่า อืมทำ
เราลงมือทำให้น้อยที่สุด
ด้วยใจใสๆใช่จ้ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ให้ได้ผลลัพธ์มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม
ตั้งเป้าหมายใหม่แล้วก็ตั้งปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานใหม่อย่างเงี้ยค่ะมี
อืม อืม นะ
เหมือนแบบคือตอนนั่งสมาธิอยู่อ่ะมันทำให้เข้าใจธรรมะบทหนึ่งว่า สิ่งที่เหนือกว่าปัญญาค่ะก็คือการนั่งสมาธิเขาเรียกว่า มีสิ่งที่เหนือกว่าการปัญญาคือต้องมานั่งเรียนแล้วเกิดความรู้
ปัญญามีหลายระดับ
ใช่ค่ะใช่
ปัญญาที่เกิดจากการฟังเกิดจากการคิดอันนี้
อ่า
ภาวนาปัญญาเป็นปัญญาที่เกิดจากการไม่ต้องคิด
ถูกค่ะถูกค่ะ
นะไม่ต้องใช้ความคิดหยาบๆใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ก็มันช่วงที่นั่งสมาธิมันทำให้เห็นภาวนา
อืม
ภาวนามยปัญญาก็คือ อ๋อปัญญามันที่เกิดจากการที่เรื่องไม่ต้องคิดต้องฟังเนี่ย
อืม คือการ
มันที่สุดของปัญญาแล้วนะอะไรเงี้ยค่ะ
ปัญญาที่เกิดจากการทำให้ใจมันเจริญ
ใช่ค่ะแล้วก็
อ่า
คือแผนของงานนะมันผุดออกมาเองเลยโดยที่เราไม่ต้องคิดแล้วว่าเรา
อ่า
อืม
จะทำยังไงจะกอไก่ขอไข่คอควายหนึ่งสองสามสี่ยังไง
ไม่ต้องไปเค้น
อืม
ใช่ค่ะแต่มันออกมาเองมันออกมาเองมันปิ้งแวบออกมาเองอะไรเงี้ยเรารู้สึกโอ้ยใช้ธรรมะทำงานนี่มันดีอย่างนี้นี่เองอะไรเงี้ยค่ะเราไม่ได้ละเราต้องเปลี่ยนใหม่
อืม อ่า อ่า <laughs> น่า จับหลักถูกแล้วใช่ไหมได้หลักแล้วอืม
ถูกค่ะถูกใช่ใช่แล้วก็เลยแบบเรื่องความกังวลความคิดไปเองเนี่ย
อืม
ตัดได้เลยไม่คิดอะไรเลยค่ะไม่คิดอะไรเลยก็เลยรู้สึก
อืม อยู่กับปัจจุบัน
ใช่ค่ะอยู่กับปัจจุบันเนี่ยสำคัญที่สุดก็ถ้าเรามั่นใจว่าปัจจุบันเราทำดีที่สุดแล้วอ่ะ
อืม
เราก็คงไม่ต้องกังวลถึงอนาคตแล้วค่ะ
ผลลัพธ์มันก็ต้องออกมาดีอยู่แล้ว
ใช่ผลลัพธ์มันก็ต้องออกตามที่เราทำวันนี้ให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยค่ะอืม
อ่า อืมอืมอืม
อืม
ค่ะประมาณนี้ค่ะ
สาธุเยี่ยมเลยอ่ะสุกี้อยากจะฝากอะไรให้กับ นะพี่ๆน้องๆนักสร้างบารมีที่นะสนใจที่อยากจะมาปฏิบัติธรรม
ค่ะ ค่ะ ก็เชิญชวนค่ะเพราะว่าตรงเนี้ยมันมาต้องมาพิสูจน์ด้วยตัวเองแหละค่ะเพราะว่าเหมือนคำพูดพูดไปก็ได้แค่ฟังแต่ว่าถ้าอยากจะได้จริงๆต้องมาด้วยใจอะค่ะด้วยการมาปฏิบัติเองเพราะว่าเนาะที่บอกแหละเหมือนเรามานั่งตรงเนี้ยเราอาจจะเป็น การเชิญชวนหรือว่าเป็นบุคคลหนึ่งที่ได้มาแล้วแล้วก็อยากจะแบ่งปันออกไปให้ทุกคนได้รู้ว่าเนี่ยเรามาเนี่ยเราได้เห็นผลจริงๆแล้วก็มาบอกต่อซึ่งการที่จะได้สัมผัสตรงนั้นอะคุณต้องเดินเข้ามาเองค่ะ
อืมโอหิปัสสิโกเนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็มองว่าทุกอย่างที่หลวงพี่ให้มาหรือพระอาจารย์ให้มาเนี่ยเป็นธรรมะที่เราจะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันอย่างไรถ้าสุกี้เองสุกี้คงบอกว่าต้องเอาไปทำให้เป็นอุปนิสัยค่ะ
อืม
เพราะว่ามันต้องคุ้นเหมือนเราคุ้นกับความคือเหมือนร่างกายของเราอ่ะมันจะรับสิ่งที่ไม่ดีอ่ะเข้ามาตลอดเลย
อืม
แล้วมันก็คุ้นอยู่ตรงนั้นแต่วันนี้พอได้รู้ว่าอ๋อการผ่องใสเนี่ยมันดีกว่าเพราะว่า
อืม อืม
มันหนึ่งร่างกายจิตใจร่างกายโดยธรรมชาติเลยเนาะไม่ต้องอะไรมากร่างกายจะดีขึ้น
อืม อืม
จิตใจเราก็จะดีขึ้น
อืม
ซึ่งอันเนี้ยก็มองว่าคงจะต้องไปทำให้เป็นนิสัยเป็นอุปนิสัยเลยเพื่อที่จะให้ติดข้ามภพข้ามชาติ
อืม อืม
ก็มองว่าเนี่ยสิ่งที่จะเอาไปใช้จริงๆค่ะ
อืม
แล้วอย่างอื่นตามมาเองเพราะว่ามันคือการฝึกฝนอบรมตนเองเพราะเรารู้เสบียงบุญแล้วแหละวิธีการทำทานรักษาศีลนั่งสมาธิแต่วันนี้ก็เพิ่มขึ้นแล้วก็มีการบ้านที่หลวงพี่ให้ไปอันนี้จะไปเพิ่มเติม
อืม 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 อ่า
อืมใช่ใช่
ด้วยเพราะว่าการไปทำข้างนอกใช่ค่ะไปทบทวนแล้วก็ตรึกตรองให้ดีขึ้นเพราะว่าธรรมะที่ผ่านไปอ่ะพอออกไปอ่ะก็จะลืมแต่ถ้าเราทบทวนหรือว่าย้ำซ้ำเติมอะค่ะมันก็จะอยู่ในจิตในใจของเรา
ไปทบทวน อ่า อ่า เอาไปเป็นเหมือนแบบเอ็กซ์ไซส์แบบฝึกหัด
ค่ะประมาณนี้ ใช่ค่ะ
ในแต่ละวันเราจะได้เป็น นะตัวชี้วัดสามารถ cross check ได้ด้วยว่าคุณภาพใจของเราเป็นประมาณไหน
อ่าใช่ค่ะ
ใช่ไหมนะถ้าเราปล่อยใจมากเกินไปนะจะปล่อยใจหยาบนะเราก็นะเข้ากลางหรือว่านึกองค์พระนะนึกดวงก็คงลำบากหน่อยอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราทำไปทำงานไปปุ๊บเรารักษาใจไปด้วย
ค่ะ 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 ค่ะ
นะแล้วเราก็มาอะไรมา complete ในแต่ละวันเราอะนะว่าวันนี้นะสภาพใจเราเป็นยังไง
อืม
นะเราทำงานไปด้วยนะสภาพใจนะงานหลักเป็นยังไงงานรองเป็นยังไง
ค่ะ
ใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะประมาณนี้ค่ะ
เยี่ยมเลยจ้ะสาธุอนุโมทนาบุญ
ค่ะสาธุค่ะ ค่ะ
นะน้องพอน้องเมย์นะครูเมย์
เมค่ะ ค่ะ
นะครูสุกี้
ค่ะ
สาธุอนุโมทนาบุญขอให้ปิดจ็อบ100
ค่ะ
ออเดอร์ได้ภายใน
หมื่นออเดอร์หรือเปล่าคะ
มือนอนเนี่ย
หมื่นออเดอร์ <laughs> หมื่น
ร้อยออเดอร์น้องเพิ่งปิดไปแล้ว
หมื่นออเดอร์ก่อนกฐินนี้เลยนะจ๊ะสาธุอนุโมทนาจ้ะสาธุ
เอาสา ธุค่ะ ได้ค่ะ